สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตในส่วนของแอปนะครับอ่าตัวนี้เนี่ยเพิ่งมีการอัปเดตไปนะครับ เมื่อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะที่เป็นแจ้งข่าวมานะครับ คือ True Money Wallet เนี่ยเดี๋ยวเขาจะออกนะครับอ่าตอนนี้ True Money Wallet ก็แล้วก็ Starbucks เนี่ยยังใช้ได้อยู่ในถอนขั้นต่ำที่ สามสิบ บาทเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะออกนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านข้อความนะครับเอ่ออ่ะตัวนี้นะครับเนี่ยเขาก็เขียนมา สอง จุด คะแนนที่คุณไม่ได้ใช้ของคุณจะถูกยกยอดไปพร้อมกับการเปิดตัวของ Surveyon อีกครั้งนะครับเร็วๆนี้เราจะนำเสนอทางเลือกใหม่สำหรับการแลกคะแนนนะครับ แต่คุณยังสามารถเพลิดเพลินกับการกับตัวเลือกที่เรานำเสนอในปัจจุบันนะครับเราจะลบ True Money Wallet ออกจากตัวเลือกนะครับ แลกเปลี่ยนคะแนนของวันที่ สิบห้า มีนาคมนะครับ หากคุณต้องการการแลกเปลี่ยนคะแนนเป็นเงินสด True Money Wallet โปรดแลกเปลี่ยนก่อนวันที่ สิบห้า มีนาคมนะครับอ่ะถ้าเราจะมีการแลกเปลี่ยนตามของคนตามปกตินะครับ ส่วน Starbucks เนี่ยเขาก็จะลบออกนะครับวันภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับนะก็จะประมาณนี้ อืม ถ้าเขาลบออกจริงๆ ส่วนใหญ่เขาน่าจะลบแอปออกเหมือนกันนะครับ เพราะว่าคงไม่มีใครเล่นต่อนะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาถอนเข้าก็เข้า True Money Wallet นะครับ นอกจากอาจจะถอนเข้าธนาคารนะก็จะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ อืม ส่วนข่าวมันมันไม่มีให้อ่านอะดีที่ผมอ่าแคปหน้าจอไว้นะครับ เอาไว้อ่าน ก็จะประมาณนี้นะครับ อืม ไม่มีอย่างอื่นละ ส่วนการหาคะแนนก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็ทำไป รอได้อีกอีก สี่ร้อย คะแนนเนี่ยผมก็ได้ถอนแล้วนะครับสำหรับแอป Survey on นะครับ ก็สะสมไปเรื่อยก่อน เดี๋ยวค่อยถอนอีกทีนึง อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ มาแจ้งข่าวในส่วนวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ